สวัสดีค่ะ พบกับ Nimda Variety นะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับอีกหนึ่งโครงการของกรมทางหลวงที่น่าสนใจ นั่นก็คือการก่อสร้างทางแยกต่างระดับและทางลอดจำนวน สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ เพื่อลดอุบัติเหตุ ลดจุดตัดและเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่า สิบเอ็ด แห่งจะก่อสร้างที่ไหนบ้าง เราไปดูหลักเกณฑ์การเลือกก่อสร้างกันดูก่อนค่ะโดยจะพิจารณาจากภาพรวมถึงความจำเป็นของโครงการ ทั้งปริมาณการจราจรที่สัญจรบนเส้นทางนั้นๆ เริ่มมีความหนาแน่น มีปัญหารถติด ส่งผลให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ รวมทั้งเรื่องความพร้อมของพื้นที่ที่จะดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นก่อสร้างในเขตทางเดิม หรือบางโครงการก็จะจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มาก เพื่อลดผลกระทบของประชาชนและดำเนินโครงการได้รวดเร็วขึ้นค่ะ การออกแบบนะคะจะใช้แนวคิดให้ทันสมัยเน้นประโยชน์ใช้สอย เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด ให้สามารถเดินทางได้ลื่นไหลคล่องตัวและลดอุบัติเหตุ ซึ่งมีทั้งเป็นแบบทางลอดนะคะ และสะพานข้ามจุดตัดเป็นทางต่างระดับ มาพร้อมกับวงเวียนรูปแบบต่างๆ อาทิเช่นวงเวียนยกระดับลอยฟ้าวงเวียนพื้นราบรูปเลขแปด บางรูปแบบก็ได้ก่อสร้างและเปิดใช้บริการไปแล้วนะคะ เมื่อไม่นานอาทิเช่นวงเวียนเลขแปด ทางด่วนระดับสี่แยกแม่กวงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจุดตัดทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปด กับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหนึ่ง นอกจากนี้นะคะ ยังมีทางต่างระดับแยกทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช จุดตัดทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่ง กับทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สาม และทางต่างระดับแยกเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จุดตัดทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่ง กับทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์เก้า ทั้งนี้นะคะ การดำเนินโครงการอยู่ระหว่างจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดหาผู้รับจ้าง ซึ่งคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เวลาสร้างประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด เมื่อโครงการแล้วเสร็จก็จะช่วยแก้ปัญหาทางด้านจราจรปัจจุบันและสอดคล้องกับแผนพัฒนาโครงข่ายทางหลวงในอนาคตเดินทางสะดวกรวดเร็วคล่องตัวและปลอดภัย เพราะจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางแยกต่างๆได้ เริ่มจากทางภาคเหนือเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ถนนพหลโยธินนะคะ ตัดเข้าทางมหาวิทยาลัยพะเยาจังหวัดพะเยา หรือแยกหน้ามหาวิทยาลัยพะเยานะคะ งบประมาณที่ตั้งไว้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ เนื่องจากทางแยกปัจจุบันนี้นะคะ มีปริมาณจราจรที่หนาแน่นและเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ประกอบกับถนนพหลโยธินหรือทางหลวงหมายเลขหนึ่ง เป็นเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้า จึงต้องออกแบบปรับปรุงเส้นทางค่ะ โดยโครงการดังกล่าวนะคะ ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน บริเวณกิโลเมตรที่ แปดร้อยยี่สิบสองบวกห้าศูนย์ศูนย์ ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เป็นสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยพะเยา ศูนย์การแพทย์และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยากรมทางหลวงได้ดำเนินการออกแบบเป็นรูปแบบทางลอดขนาด สี่ ช่องทางจราจร โดยจะก่อสร้างทางลอดบนทางสายหลักและปรับปรุงทางคู่ขนานแบบ สอง ทิศทาง ทั้งสองฝั่งของถนน โดยโครงการดังกล่าวเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาด้านการจราจรปัจจุบันและสอดคล้องกับแผนพัฒนาโครงข่ายทางหลวงในอนาคตยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนสอง ทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองหนึ่ง ตัดทางหลวงหมายเลข หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด บริเวณแยกสันกลางนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ งบประมาณอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท สาม ทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองหนึ่ง นะคะ ตัดทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือแยกต้นเปาพัฒนานั่นเองค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ งบประมาณอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทสี่ ทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ตัดทางหลวงหมายเลข สามศูนย์ศูนย์แปด แยกพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ งบประมาณอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ห้า แยกทางต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง หรือสายเอเชียนะคะ ตัดทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่งสอง หรือแยกห่างน้ำสาคร จังหวัดชัยนาท งบประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทหก ทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองสี่ ตัดทางหลวงหมายเลข สองสองสี่ แยกโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา งบประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท เจ็ด ทางลอดจุดตัดทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพ ตัดถนนช้างเผือก ตัดถนนสิริราชธานี แยกประโดก จังหวัดนครราชสีมา งบประมาณ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท แปด ทางลอดจุดตัดทางหลวงหมายเลขสอง ตัดทางหลวงหมายเลข สองสองสี่ แยกนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา งบประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาท เก้า ทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองสองสี่ ตัดทางหลวงหมายเลข สองเก้าศูนย์ แยกหนองบัวศาลา จังหวัดนครราชสีมา งบประมาณ หกร้อย ล้านบาท สิบ ทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข สี่สอง ตัดทางหลวงหมายเลข สี่สาม หรือแยกดอนยาง จังหวัดปัตตานี งบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท สิบเอ็ด ทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ บางนาตราด กับทางหลวงชนบทหมายเลขสปสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง แยกวัดศรีวารีน้อย จังหวัดสมุทรปราการ งบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท สำหรับภาพประกอบนะคะ เป็นเพียงตัวอย่างในการออกแบบที่กำลังจะก่อสร้าง อยู่ระหว่างก่อสร้างก็มีและก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการแล้วก็มีนะคะ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเรา ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและขอบคุณทุกๆกำลังใจ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ